ทันTech
การทำธุรกิจย่อมที่จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการถูกโกงด้วยกันทั้งนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกออนไลน์จะเห็นได้ว่ามีการโกงหลากหลายรูปแบบ หลากหลายวิธีการ หากเราเลือกที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์แล้ว ควรเรียนรู้วิธีการและกลโกงเหล่านี้ไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกับการดำเนินธุรกิจของตัวเอง หนึ่ง รูปสลิป สลิปออนไลน์ปลอม การโกงในลักษณะนี้มีให้เห็นบ่อยมากโดยลูกค้าจะทำทีเป็นสั่งซื้อของ จากนั้นจะส่งหลักฐานการโอนเงินปลอมให้เรา ซึ่งเป็นสลิปที่ทำปลอมขึ้นมาด้วย Photoshop ดังนั้นพ่อค้าแม่ค้าควรระมัดระวัง และควรตรวจสอบหลักฐานการโอนเงินที่ลูกค้าแจ้งมาอย่างรอบคอบ ว่าได้รับเงินตรงกับข้อมูลในบัญชีหรือไม่ ซึ่งปัจจุบันธนาคารพาณิชย์ต่างๆ ก็สามารถเช็คยอดออนไลน์ได้แล้ว ดังนั้นพ่อค้าแม่ค้าควรระมัดระวังและควรตรวจสอบหลักฐานการโอนเงินที่ลูกค้าแจ้งมาอย่างรอบคอบ ว่าได้รับเงินตรงกับข้อมูลในบัญชีหรือไม่ ซึ่งปัจจุบันธนาคารพาณิชย์ต่างๆ ก็สามารถเช็คยอดออนไลน์ได้แล้ว สอง เอส เอ็ม เอส แจ้งเงินเข้าบัญชีปลอม นอกจากการปลอมสลิปแล้วเหล่ามิจฉาชีพยังส่ง เอส เอ็ม เอส ปลอม โดยสร้างข้อความให้เหมือนกับระบบอัตโนมัติของธนาคาร เพื่อแจ้งว่ามีคนโอนเงินเข้าบัญชีของพ่อค้าแม่ค้า ส่วนเบอร์ที่ใช้ส่งเข้ามาอาจจะเป็นเบอร์แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน หรืออาจเป็นเบอร์ของธนาคารจริง แต่เป็นการโอนเข้าบัญชีอื่น แล้วแจ้งให้ เอส เอ็ม เอส มาส่งที่เรา ซึ่งวิธีป้องกันที่ดีที่สุด คือพ่อค้าแม่ค้าต้องเช็คยอดเงินในบัญชี ว่ามีเงินเพิ่มเข้ามาจริงหรือไม่ อย่าหลงเชื่อ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งแจ้งเข้ามาเพียงอย่างเดียว สาม ไม่ได้ของ ลักษณะการโกงอีกรูปแบบหนึ่งที่ยังพบเห็นอยู่เรื่อยๆ คือการที่พ่อค้าแม่ค้าส่งของให้ลูกค้าแล้ว แต่ลูกค้ากลับบอกว่าไม่ได้รับของ และขอให้ส่งของไปให้ใหม่ หรือขอเงินคืน ในกรณีนี้หากพ่อค้าแม่ค้าทำงานยุ่งจนไม่มีเวลาตรวจเช็ค หรือใจดีมาก ก็จะรีบจัดส่งของไปให้ลูกค้าใหม่ หรือคืนเงินให้ลูกค้าทันที โดยคิดว่าการทำในลักษณะนี้จะซื้อใจลูกค้าได้ ทั้งที่ความจริงอาจจะกำลังถูกลูกค้าหลอกอยู่ก็เป็นได้ ดังนั้นวิธีแก้เพื่อให้ขั้นตอนการขนส่งปลอดภัยมากที่สุด พ่อค้าแม่ค้าควรส่งแบบลงทะเบียนหรือส่งแบบ อี เอ็ม เอส ไปเลย เนื่องจากสามารถตรวจสอบสถานะของพัสดุที่เราส่งไปว่าถึงปลายทางแล้วหรือยัง ขณะเดียวกันยังสามารถตรวจสอบชื่อผู้รับปลายทางได้อีกด้วย สี่ หลอกให้คนอื่นซื้อให้ วิธีนี้เป็นการหลอกหลายขั้นตอน โดยพ่อค้าแม่ค้าปลอมจะนำรูปสินค้าในร้านของคุณไปโพสต์ขายที่อื่น เมื่อมีคนสนใจก็จะหลอกให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง จากนั้นพ่อค้าแม่ค้าปลอมจะสั่งสินค้าจากเรา พร้อมโอนเงินที่หลอกมาจากคนอื่นให้เรา เมื่อเราส่งสินค้าไปให้พ่อค้าแม่ค้าปลอม แต่ความจริงแล้วคนที่ตั้งใจจะซื้อสินค้าจริงๆ กลับไม่ได้ของ เมื่อนำเลขที่บัญชีหรือรายละเอียดต่างๆไปค้นหาข้อมูล จะพบว่าเรากลายเป็นคนโกงเงิน ไม่ว่าจะยังไงสิ่งสำคัญที่สุดที่จะป้องกันเราจากกลโกงสารพัดรูปแบบของลูกค้าออนไลน์ได้ก็คือสติ หากเรามีสติและรู้จักตรวจสอบระบบการเงินอย่างรอบคอบรัดกุม กลโกงรูปแบบไหนก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ การเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์ก็คงไม่น่ากลัวอีกต่อไป